ข่าวมิดไนท์ที่คือฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ มาดามแป้งเคลื่อนไหวทันทีหลังทีมชาติไทยพลิกแซงโค่นทีมชาติอิรักคว้าตั๋วไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยควันหลงหลังทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียพลิกแซงเอาชนะทีมชาติอิรักไปอย่างสุดระทึก สามต่อสอง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยผงาดคว้าตั๋วไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ได้สำเร็จนะฮะหลังเกมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยเคลื่อนไหวทันทีโพสต์ภาพการแข่งขันของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังผงาดคว้าตั๋วไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้พร้อมกับใส่แคปชั่นระบุเลยนะว่าฟุตซอลโลกสมัยที่เจ็ดใจแทบวายเลยนะนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอิรักเดือดทันทีหลังพลิกพ่ายทีมชาติไทยพลาดตั๋วไปฟุตซอลโลกแบบน่าเจ็บใจโดยการนี้เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลทางด้านของอิรักกันสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกัน โค้ชคือเหตุผลในการเล่น power play น่าเสียดายอย่างนะคอมเมนต์ต่อมาโค้ชคนนี้คิดได้ยังไงเล่น power play ในช่วงนาทีสุดท้ายจะมีใครกล้าเสี่ยงแบบนี้ไหมสมควรโดนลงโทษแล้วคอมเมนต์ต่อมาฉันอยากจะขอบคุณสำหรับการแสดงความกล้าหาญของพวกเขาและการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากแต่นี่คือวิถีทางของฟุตบอลในครั้งนี้นั่นเองนะคอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลขึ้นชื่อในด้านของการเล่นบนพื้นสนามอย่างรวดเร็วโดยใช้ทักษะเฉพาะตัวในการยิงประตูโดยการนี้บอกได้เลยนะว่าทางด้านของอิรักไม่ได้มีทักษะเฉพาะตัวและไม่มีการเล่นเร็วส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเล่นแบบยาวและก็ช้าเช่นเดียวกับที่ทีมของเรานั้นเล่นในสนามเปิดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชคนนี้ทลายความกล้าหาญในช่วงนาทีสุดท้ายคอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าจะนำไทยไปสองต่อศูนย์แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้กับทางด้านของทีมชาติไทยไทยแลนด์ในครั้งนี้บอกได้เลยนะว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจริงๆคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเกินไปแล้วพวกเขาเหมาะสมแล้วสำหรับทางด้านของชัยชนะในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่รู้นะว่านาทีสุดท้ายจะเล่น power play ไปเพื่ออะไรกันแน่และคุณต้องรักษาสกอร์เอาไว้ได้เลยนะนักเตะพิเศษคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยและทำไมต้องเสี่ยงขนาดนี้พวกเขาแพ้เพราะทิ้งประตูให้ว่างเปล่าอย่างนั้นหรอคอมเมนต์ต่อมาความหวังมันมีอยู่จริงในครั้งนี้จริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาประการแรกมีผู้เล่นที่มีที่มากกว่าเพราะผู้เล่นไทยถูกไล่ออกและพวกเขาก็ทำประตูไม่ได้ประการที่สองเกมจบด้วยการเสมอและมันก็กลายเป็นความผิดพลาดและเป้าหมายคือชัยชนะแต่ว่าตัดสินใจเล่น power play ในครั้งนี้อย่างนั้นอย่างนี้หรอ คอมเมนต์ต่อมาในฉบับที่สองเราตกรอบเนื่องจากว่าความโง่เขลาของโค้ชเขาเป็นโค้ชที่มีความสมดุลในช่วงนาทีสุดท้ายและในดินแดนของคู่ต่อสู้เขาเล่น power play ในช่วงนาทีสุดท้ายเป็นเรื่องที่แปลกนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่มีแผนสำหรับเกมสุ่มในครั้งนี้คุณคือคนที่เอาผู้รักษาประตูออกไปโดยที่ไม่ได้หยุดผู้รักษาประตูเพื่อจะให้ฝ่ายตรงข้ามก่อนจะโดนสวนกลับในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ทุกคนนี่คือโค้ชที่เล่น power play ในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันนัดสำคัญในครั้งนี้และเป็นไปได้ที่จะบรรลุเป้าหมายเพิ่มเติมและในช่วงเวลาของการไล่ออกสองครั้ง power ไม่ได้เล่นและก็ชนะมาในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาสาเหตุที่แพ้คือโค้ชชาวบราซิลเราแพ้กับทางด้านของอุซเบกิสถานและตอนนี้แพ้ให้กับทางทีมชาติไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณฮีโร่ที่คุณมอบให้ทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมความโศกเศร้าและความสมควรอำลาอย่างน่าเสียดายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครึ่งแรกเราสามารถนำพวกเขาไปได้แล้วผมคิดว่าถ้าเขียนว่าสมาคมฟุตบอลล้มเหลวมาตลอดในครั้งนี้ก็คงจะล้มเหลวในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชมีความคิดยังไงบ้างที่เขาเล่น power play ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมในขณะที่เสมอกันนะ คอมเมนต์ต่อมาทำไมต้องเสี่ยงในช่วงนาทีสุดท้ายแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีสุดในครั้งนี้ก็ตามทีอย่าเสี่ยงเลยจะได้ไหมอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ทางอิรักนะผมแฟนๆเขาก็พูดด้วยความโมโหนะฮะว่าทำไมไทยถึงสามารถชนะอิรักได้ในครั้งนี้ก็อย่างที่ว่านะครับผลออกมาเป็นอย่างนี้จะให้ทำยังไงเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอุซเบกิสถานชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเฮเมื่อได้ดาวรุ่งตัวเก่งบินมาช่วยในรอบแปดทีมสุดท้ายในครั้งนี้ซึ่งอัสบอสเบกนะฮะไฟซูปราเยฟแนวรุกดาวรุ่งจากสโมสร ซี เอส เค เอ มอสโกทีมดังในลีกของรัสเซียได้รับไฟเขียวจากสโมสรต้นสังกัดกลับมาช่วยทีมชาติอุซเบกิสถานลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่รอบน็อกเอาท์เป็นต้นไปเพื่อจะลุ้นตั๋วโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทางด้านของอุซเบกิสถานในรอบแบ่งกลุ่มเนื่องจากว่าต้องอยู่ช่วย ซี เอส เค เอ มอสโกแข่งขันในเกมลีกก่อนจะได้รับอนุญาตให้มาร่วมทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศกาตาร์ได้ส่วนด้านทีมชาติอุซเบกิสถานก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้พร้อมกับทีมชาติเวียดนามคู่แข่งร่วมกรุ๊ปดีแต่จะแข่งขันนัดสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้เพื่อจะหาทีมอันดับที่หนึ่งและก็สองเข้าไปพบกับทีมชาติอิรักอันดับหนึ่งและก็จากกลุ่ม C หรือทีมชาติซาอุดิอาระเบียอันดับสองจากกรุ๊ป C ในครั้งนี้กันแน่อันหนึ่งทางด้านของอุซเบกิสถานอดีตเคยเป็นแชมป์รายการนี้หนึ่งสมัยเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศจีนและก็เป็นรองแชมป์ครั้งล่าสุดเมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง ที่ตัวของเขาเองนั้นเป็นเจ้าภาพนะฮะ ซึ่งทั้งสองครั้งดังกล่าวไม่มีตั๋วโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ ทำให้อุซเบกิสถานยังไม่เคยไปลุยโอลิมปิกเกมเลยแม้แต่ครั้งเดียวในครั้งนี้สำหรับทางด้านของออสโปสเบกนะฮะ ไฟซูรเยฟทำผลงานกับทางด้านของ ซี เอส เค เอ มอสโก ในฤดูกาลนี้ไปแล้วมากทุกรายการถึง ยี่สิบหก นัด ยิงไปได้ถึง สี่ ประตู กับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้ ส่วนในนามของทีมชาติติดทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นไปแล้วมากถึง สิบห้า นัด ยิงไปทั้งหมด สี่ ประตู โดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยดับทีมชาติไทยไป สองต่อหนึ่ง ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อต้นปีที่ผ่านมากันด้วยครับในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่านักเตะตัวละครเพิ่มเติมมาอีกแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอลเคสันเทวดาขาลงทีมชาติจีนนะ โดยทีมชาติจีนนะครับมีโปรแกรมการพบกับทางด้านของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะฮะรอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมชี้ชะตาในวันที่ หก มิถุนายนที่เมืองเซินหยางประเทศจีนแน่นอนว่าเกมการแข่งขันนัดนี้จะเป็นการชี้ชะตาวัดการเข้ารอบของทั้งสองทีมอย่างเป็นทางการหลังจากที่เกมแรกจีนบุกไปชนะ สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยสถานการณ์ในตารางคะแนนของกรุ๊ป ซี เกาหลีใต้มีทั้งหมด สิบ แต้ม จีนมีทั้งหมด เจ็ด แต้ม ไทยมี สี่ แต้ม และก็สิงคโปร์มี หนึ่ง แต้ม จีนจะต้องขาดกำลังหลักสำคัญอย่างทางอูเรอร์ นักเตะกองหน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบน ทำให้มีข่าวลือหนาหูเลยว่าทีมชาติจีน ยุคของบรังโก อีวานโควิช ที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทย จะขนผู้เล่นโอนสัญชาติลงสนาม เพื่อจะชี้ตาในการเข้ารอบในครั้งนี้โดยงานนี้หนึ่งนักเตะชื่อดังก้องปฐพีฟุตบอลเอเชียจนทำให้หลายคนจับตามองในครั้งนี้ก็คือการโอนสัญชาติของเอลเคสัน นักเตะสัญชาติบราซิลที่เติบโตในไชนีสซุปเปอร์ลีกตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม ด้วยเงินจ้างว่าจ้างมหาศาลนะฮะจนสุดท้ายแล้วปรงใจสัญชาติเพื่อจะเล่นทีมชาติจีนตามกฎระเบียบของฟีฟ่าในปี สองพันสิบเก้า เพื่อจะลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ผ่านมาซึ่งเอลเคสันเนี่ยลงเล่นกับทางทีมชาติจีนไปแล้วมากถึง สิบเก้า นัด ยิงไปมากถึง สี่ ประตู ถือว่าจำนวนสกอร์ที่ตอบแทนการโอนสัญชาติในครั้งนี้ ดูจะสวนทางกับความหวังของเหล่าบรรดาแฟนฟุตบอลในจีนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในประเทศจีน นักเตะตัดสินใจย้ายกลับไปค้าแข้งให้กับทางด้านของเกรมิโอในลีกบราซิลบ้านเกิดเพื่อจะให้โลดแล่นบนเส้นทางของฟุตบอลต่อไป แต่ด้วยวัยที่มากขึ้นบวกกับการลดระดับมาเล่นในลีกจีนทำให้เส้นทางฟุตบอลฐานะกองหน้าตัวจบสกอร์ของเอลเคสันรายนี้ทำได้ไม่ดีนัก ลงเล่นไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม เกม ยิงไป สาม ประตู จึงตัดสินใจนะฮะย้ายกลับมาเล่นให้กับทางเฉิงตูในลีกประเทศจีนอีกครั้ง และที่สำคัญเองนั้นเขายังคงคาดหวังกับการจะลงเล่นกับทางด้านของทีมชาติจีนอีกครั้งในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ